แกทำนายทายทักว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับน่าจะหลุดจากตำแหน่งสิงหาคมปีหน้าโอ้โหผมก็ตกใจให้มันเรื่องอะไร
อืม
มันไม่มีเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่จะต้อง เราทราบกันดีแล้วนะฮะมีการวิเคราะห์กันว่า ตำแหน่งรัฐมนตรี60เนี่ยเขียนไว้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมีตำแหน่งได้ ไม่เกิน8ปี
8 ปีครับ
ก็คนมีการขัดแย้งกันว่าอาจจะนับตั้งแต่ เริ่มมาดำรงตำแหน่งเลยตั้งแต่ปี 57นะครับหรือว่า
อืม
เริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยบังคับใช้นะฮะเมื่อวานนี้มีความเห็นจากคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับเป็นประธานคณะกรรมการกฎหมายและการเมืองพรรคไทยสร้างไทยฮะโอเคฮะ
อืมคืออย่างคุณเสี่ยไก่เนี่ยวัฒนาเนี่ย
ครับ
เขาก็มองในมุมว่า วาระของบิ๊กตู่เนี่ยมันจะต้องนับตั้งแต่ นายกสมัยแรก ก็คือ 24 สิงหา57 วันที่โปรดเกล้านะครับก็ถ้าเกิดบวกมา8 ปีเนี่ยมันจะชนกับ 23 สิงหา65นะก็อันเนี้ยก็คือในส่วนของคุณวัฒนาแต่ว่า ในประเด็นที่เขามองว่ามันจะบังคับใช้ย้อนหลังได้หรือเปล่า
ครับ
คือว่าเขาก็ไปเจอปมกฎหมายอีกว่า รัฐมนตรี รัฐธรรมนูญปี 60เนี่ยนะครับมาตรา
ครับ
264 เนี่ยเขาไปเขียนไว้ไงว่าครม.เนี่ยที่ดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้เนี่ย
ครับ
ให้ถือว่าเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญ 60 ด้วย
นั่นไง
พอมันโยงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าสถานะของครม.ก่อนที่รัฐธรรมนูญ 60 จะใช้เนี่ย
ครับ
มันมาผูกกับรัฐธรรมนูญ ก่อนที่รัฐธรรมนูญ 60 จะประกาศใช้เนี่ยมันมาผูกกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันด้วยอืม
คือความคิดความเห็นของ คุณวัฒนาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าแกก็ให้แกมักจะวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยในที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายหลายเรื่องแล้วก็ผมก็อ่านหลายครั้งเนี่ยนะเดี๋ยวอาจจะเชิญคุณวัฒนามาคุยกันประเด็นนี้นะครับรอติดตามกันแล้วกันนะครับเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
คุณอาจารย์เจต โทนวนิกนะครับนักวิชาการทางกฎหมายนะครับอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าส่วนตัวของอาจารย์เจตเนี่ย จะนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปี 57 เหมือนกันเพราะว่า
อืม
รัฐธรรมนูญมาตรา 264 ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
อืม
บอกชัดเจนว่าครม.ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 นั่นหมายความว่า ทุกข้อความทุกมาตราที่เขียนใน 60 เนี่ย รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ย ถูกบังคับใช้ในครม.ทุกเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นในรัฐธรรมนูญเขียนว่า ดำรงตำแหน่งไม่เกิน8ปีก็ต้องยืนตามนี้
อืมคือสรุปเนี่ยท้ายสุดเนี่ยเรื่องนี้ ยังไงก็ต้องไหลไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าจะยื่นเมื่อไหร่แต่อย่างอาจารย์เจเนี่ยบอกว่าสามารถยื่นได้เลยไม่ต้องรอเกิดปัญหาแต่ว่าขณะที่อีกบางส่วนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดปัญหามันยื่นได้แต่ศาลจะรับหรือเปล่า
ครับ โอ
อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าปัญหามันยังไม่เกิด
้ แต่จะรอให้เกิดมันจะเสียหายนะเพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันสูงสุดนะฮะมันจะเกิดความเสียหายในการบริหารบ้านเมืองอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ อืม ตอนนี้ต้องวัดใจลุงตู่นะพี่กบ
ครับ
หนึ่งเนี่ย จะขี่หลังเสือต่อหรือเปล่า
ครับ
สองเนี่ย ลุงตู่เนี่ยถึงเวลาที่ควรจะลง จากหลังเสือหรือยัง
ลงแบบสวยๆหรือว่าจะลงแบบเสือกัด
คือที่ผ่านมาลุงตู่ก็พยายามจะพูดทีเล่นทีจริงหลายรอบนะถ้าเกิดเขาจะลงเนี่ย
ครับ
เขาฆ่าเสือก่อน
โอ้โห
เขาไม่ปล่อยให้เสือมากัดเขาแน่ๆทีหลัง ความหมายของการฆ่าเสือเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการวางกฎกติกา
เหรอ ใช่เหรอ
ถอดเขี้ยวเล็บ ฝ่ายตรงข้าม
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าฆ่าไปแล้ว2ตัวเหรอ <laughs> ยังไง
อืม
นะครับอ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะฮะ
ครับ